ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอเด็กน้อยคนนี้มันจะฆ่าฉันนี่มันป้อนนมหรือมันจะฆ่าฉันวะเนี่ย โอ๊ยกว่าจะได้กินนมไอเด็กน้อยคนนี้ฉันเกือบตายเสียงใครวะเสียงใครวะใครทำเพื่อนฉันวะเพื่อนอยู่ที่ไหนเพื่อนอยู่ที่ไหน ไม่รู้จะยืนโชว์สวยอยู่ทำไมเจเนี่ยคิดว่าสวยหรือไง ง่วงมากก็กลับไปนอนแล้วไปดูท่านอนดิ ง่วงขนาดนี้ไม่รู้จะออกมากับเพื่อนทำไมไม่ทำอะไรยืนโชว์สวยอยู่เฉยๆเจ๊ง่วงขอหลับก่อนนะเมื่อคืนนอนดึกไปแดนมา
ตอนนี้ฉันกินไม้ไผ่เยอะมากเลย กินไปหลายต้นแล้ว บางทีหน่อไม้อาจเกิดในท้องฉันอีกไม่นาน เออ อิ่มจังเลย
พวกเธอจะทำอะไรก็ทำไปนะแล้วก็เรียกฉันด้วยนะเวลากลับบ้านง่วงนอนมากเลย ฉันว่าเราทิ้งเจ๊ไว้ที่นี่ดีไหม เดี๋ยวให้เจ๊นอนหลับแล้วเราก็ลอยกลับบ้านให้ยืนหลงป่าอย่างนี้ไม่รู้จะ ยืนโชว์หลับอยู่ทำไมคิดว่าสวยหรือยังไง ง่วงง่วงง่วงรำคาญสายตามากเลย วันนี้อิ่มมากเลยฉันกินมากกินเยอะจริงๆเลย สงสัยในท้องฉันต้องเกิดหน่อไม้แน่นอนกินแต่หน่อไม้ไผ่เนี่ย ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละพวกแต่ว่าฉันมานั่งกินอยู่มุมนี้ชมวิวไปด้วย มันสบายกว่าแต่ก็หนักท้องไม่ต่างจากนายหรอก
โอ้นี่มันฟุตบอลใคร ขอเล่นฟุตบอลหน่อยโอ้วันนี้ได้อาบน้ำขับไล่ความเหม็นสดชื่นจังเลย ว้าว น้ำเย็นสดชื่นจังเลย นี่มันฟุตบอลใครวะเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ไม่เก็บ งั้นเราไปเล่นอะไรดีกว่า ของใครก็ไม่รู้
ฉันรำคาญคอนายมากเลยพวกไม่รู้จะยาวไปไหน บางครั้งรู้ไหมฉันอยู่ใกล้นายที่ฉันตกใจเลยนึกว่าคอนายเป็นงูนะนึกว่างู ยาวมากเลยคอพวกเราเนี่ยยาวๆมันก็ดีอย่างหนึ่งเวลาชมวิวก็จะได้มองมุมสูงได้สวยๆ ได้ปลาไหมได้ปลาไหมอย่าพูดมาก ใครได้ปลามาแบ่งเพื่อนด้วย ใจปลา คิดว่ามันหาง่ายก็มาหาเองละมาเลยใครวะเป็นคนโกหกเรามาบอกว่าปลาแถวนี้มีเยอะไม่เห็นมีปลาอะไรสักตัวเลยหาไม่ได้สักตัวเลยบางทีอาจจะเป็นไอ้พวกตัวแดงๆนี่แหละ ย้อมขนสีแดงๆมาจากที่ไหนวะ วันนี้ฉันหาปลาไม่ได้มัวแต่ยืนคันอยู่นี่ทั้งวันจะเอาอะไรกินแล้ววันเนี้ยน้ำแถวนี้มันก็แห้งขอดไปแล้วสงสัยไม่มีอะไรให้กินเนี่ยต้องทำยังไงดีวะวุ่นวายแต่กับความคันทั้งวันเลยถ้าจะอาบน้ำก็กลัวหนาวตายกับฉันนี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
เออ ง่วงขนาดนี้ไปหาที่นอนดีไหมพวก หรือว่าไปดื่มกาแฟหรืออะไรก็ได้ที่เป็น energy ก็ดี หาวนอนแล้วไม่พอยังเอาหัวมาเบียดหาวใกล้ๆหน้าฉันอีกเบื่อนายมากเลยฉันว่าฉันจะหนีแล้วนะ
ไปไหนหัวไปไหน ใครวะเดินผ่านมาว้าวดูสวยน่ารักจังเลย ไปไหนน้องสาวไปไหนมองมาทางพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยพี่อยู่ทางนี้พี่อยู่ทางนี้ นานๆทีจะได้ออกมานอกบ้านชมวิวสักหน่อยนั่งรับลมชมวิวสักหน่อยว้าวที่นู่นก็มีรสไอศครีมด้วยอยากกินไอศครีมจังเลยไอศครีมรสขี้มีไหมเลียน่าจะอร่อยได้กินนานแล้วอยู่บ้านกินแต่อาหารเม็ดเบื่อเบื่อ พวกเราทุกคนแต่ละตัวยืนกันทั้งหมดเลย ใช่เพื่อนฝูงเขายืนกันหมดยืนทำสมาธิกันหมด ดูดูไอ้สามตัวนี่มันนอนลงอ่ะ มันไม่เหมือนใครเลยเหนื่อยขาก็กลับบ้านไปพวก
ใช่ที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรามายืนทำสมาธิกันได้สามตัวนี่นอน ไม่ไหวเลย
กลับบ้านไปแล้วไปไปสามตัวนี่ไป ใครก็ได้รำคาญสายตามากเลยไล่สามตัวนี้กลับไปหน่อยได้ไหม ใช่ไม่รู้จะนอนอะไรนักหนา เพื่อนเขายืนหมด สวัสดีหนุ่มหล่อ
ไหนว่าหนุ่มหล่อฉันใช่ไหมเออฉันหล่ออยู่แล้วมีอะไรให้ฉันกินบ้างคนสวยมีอะไรให้ฉันกินบ้าง
พอดีไปเดินเล่นมาไม่มีอะไรให้กินไม่มีเงินซื้อ
ไม่รู้จะมาทำไมงั้นก็รีบกลับไปที่ไหนก็ไปเลยไปไม่ต้องมาลูบหัวลูบหางลูบปากรำคาญมากเลยเสียง
ฉันว่าเอาสายลัดตัวออกจากตัวฉันหน่อยได้ไหมนานๆทีจะได้มาออกนอกบ้านสักทีหนึ่งปล่อยฉันเป็นอิสระได้ไหมฉันจะไปหากินขี้อยู่แถวเนี้ย
ที่นี่มันเก้าอี้ใครวะนั่งสบายจังเลย ฉันอยากลงไปละเดินไปหาเล่นแถวๆนั้นหน่อย
โอ้มันติดสายนี่หว่าลืมไปเอาสายออกให้หน่อยได้ใครก็ได้ช่วยด้วย เป็นไงบ้างเจ๊ข้างล่างมีไหมมีปลาบ้างไหมมีไหมมีไหมฉันยังไม่เห็นอะไรเลยมัวคันอยู่เนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยยืนคันอยู่เนี่ยปลาเปิดก็ไม่เห็นอะไรหรอก
เอ้ยมีอะไรกับฉันปะพวกฉันไม่มีอะไรอ่ะพอดีว่าฉันเดินมาริมน้ำไม่มีอะไรอ่ะเปล่านะฉันไม่ได้มีอะไรว่าจะขี้สักหน่อยมันมาถ่ายกล้องกวนใจนักหนา
ไปเลยไปไปไป
ถ้าไม่น่ารักนี่ไม่ยอมให้จับนะเนี่ย ว่าไงมีอะไรกับฉันหรือเปล่าฉันหล่อใช่ไหม
หล่อจังเลย คนหล่อหล่อจังเลยแต่ว่าปากเหม็นจิบหายแล้วไม่อาบน้ำบ้างเลยเนี่ย
พอดีว่าน้ำก็อาบอยู่แต่ว่าอาบ5 วันที่แล้ว
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเอาอะไรมาปิดหน้าฉันเนี่ยมองไม่เห็นทางเลยจะไปยังไงเอาช่วยด้วย นี่พาอะไรวะ มีใครอยู่ข้างในช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ตัวข้างหน้านี่มันเป็นบ้าหมูอะไรวะ
นอนหลับอยู่ดีๆใครจับฉันมาไว้ในห้องตรงนี้วะเดี๋ยวที่นี่เป็นที่ไหนวะเนี่ยเก้าอี้ใครวะเดี๋ยว ไม่อยู่แล้วไปดีกว่าดูสภาพห้องแล้วน่าหลอนชิบหายเลย